สวัสดีค่ะ หลังจากกลับมาจากไปเที่ยวพัทยามานะคะ ก็มาอยู่บ้านได้ไม่กี่วันค่ะ เก็บผักสวนครัวข้างบ้านหลังบ้านกินกันค่ะ วันนี้ค่ะแม่ปาล์มก็จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋นและก็ขนมบ้าบิ่นเจ้าดังในสุราษฎร์ธานีค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่ดูคลิปนี้จ้า ซึ่งร้านที่แม่ปาล์มไปกินวันนี้นะคะ ก็อยู่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ เลยศาลหลักเมืองไปทางถนนดอนนกนะคะ ก่อนถึงสามแยกทางเข้าซอยออมสินค่ะ ร้านอยู่ขวามือค่ะ มีป้ายติดหน้าร้านว่าหมูตุ๋นแอนไก่ตุ๋นนะคะ หลังจากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขับรถไปที่สี่แยกการุณราชนะคะ ก็จะเจอร้านขนมบ้าบิ่นร้อยเกาะนะคะ นี่เราไปยืนดูเขาทำกันเลย ราคาของเขากล่องนี้นะคะ 9 ชิ้น 60 บาทค่ะ เราก็จัดไปเลย 1 กล่องจ้า
อ๋อมะพร้าวอ่อน โอเค
โอเคกลับแล้ว
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อยมาก ก็
กับบ้าบิ่นที่น้องเคยกินเป็นไง
น้องไม่เคยกินบ้าบิ่น
นี่คือครั้งแรกของน้องเหรอ
แค่นี้ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชื่นชอบคลิปของแม่ปาล์มนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปกินที่ไหนนั้น กดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมกันค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย